คุณภณณัฏฐ์ ศรีอินทร์สุทธิ์เชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมภณณัฏฐ์ ศรีอินทร์สุทธิ์ผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตหารือกับท่านประธานสองเรื่องเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้ชีวิตบนท้องถนนของพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องแรกผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่าน ธำรงสว่างเดือนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนนทบุรี สืบเนื่องจากถนน ทางหลวงชนบทนบสามศูนย์ศูนย์สามนะครับ ไทรน้อยลาดบัวหลวงปัจจุบันมีการขยายผิวจราจรและปรับช่องจราจร ในส่วนที่ขยายผิวจราจรไป ในเรื่องของไฟทางส่องสว่างปัจจุบันยังไม่มีนะครับได้สอบถามทางหลวงชนบทแล้วว่า ในส่วนของงบประมาณจะติดขัดนะครับก็จึงอยากจะนำเรียนท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะ ออกแบบไฟส่องสว่าง เพื่อที่จะให้การใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชนปลอดภัยยิ่งขึ้นเพราะว่าถนนดังกล่าวนะครับมี วิทยาลัยเทคนิคมีโรงเรียนมีอบต.มีชุมชนมากมายนะครับก็อยากจะให้แก้ไขในเรื่องนี้โดยเร่งด่วน ในส่วนของเรื่องที่สองผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่าน ธรรมนูญวงศ์ประเสริฐรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลขุนศรีนะครับได้ นำร้องเรียนในเรื่องหารือนะครับบนถนนทางหลวง สามสี่หกปทุมธานีบางเลนนะครับพิกัดจาก คอสะพานพระพิมลถึงสี่แยกนพวงศ์นะครับประมาณสิบกิโลเมตรถนนสายดังกล่าวนะครับไฟทางมีเรียบร้อยแต่เนื่องจากอายุการใช้งานนะครับทำให้ไฟชำรุดไปหลายช่วงนะครับไฟที่ติด มีอยู่น้อยกว่าไฟที่ไม่ติดก็จึงอยากจะให้ท่านประธานนะครับฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขให้ไฟทางดังกล่าวได้กลับมาใช้ดีได้ดังเดิมเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชนต่อไปกับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับต่อไป